ไฟ Daytime Mustang ของแท้ต้องเป็น เอส เอ็ม ดี แบบนี้เท่านั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับในรายการเฮียรีวิวนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของระบบไฟ แล้วก็รถที่ผมจะต้องพูดถึงวันนี้เนี่ยก็เป็นรถพิเศษเลยทีเดียวก็คือเป็นรถ Mustang นั่นเองนะครับ Mustang เนี่ยเป็นรถต้นฉบับที่มี Daytime ที่เป็น สาม ขีด แล้วก็ Ford Ranger Ford Everest นำมาใช้นำมาเปลี่ยนโฉมนำมาออกแบบทำใหม่กัน ให้มีคอนเซปต์ที่เป็น สาม ขีดเหมือน Mustang Supercar วันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าในรถ Mustang เนี่ยนะครับเขาออกแบบมาให้มีไฟ สาม ขีด แต่ในรถซูเปอร์คาร์ทำไมมันไม่มีไฟ มันจะมีตัวที่ไม่มีไฟตัวที่มีไฟ เอ๊ะแล้วเราทำยังไง วันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนหรือเติมเข้าไปให้มันมีไฟ daytime ได้ ผมให้ดูโคมเนี่ย Mustang อยู่ด้านหน้าผมแล้ว ก็คือด้านในเนี่ยครับเราทำการถอดโคมมานะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่เลยที่เขาทำมาเนี่ยเป็น สาม ขีดแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำสามขีดตัวเนี่ยให้เป็นไฟ daytime ได้พูดง่ายๆไฟ daytime ก็คือใช้งานตอนกลางวันลดอุบัติเหตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในรถที่เขามีเนี่ยมันเป็นรุ่นตัวท็อปอย่างในไทยเนี่ยที่นำเข้ามาในส่วนใหญ่จะไม่มี daytime ตัวนี้นะครับไม่มีหลอดเลยแต่ออกแบบมามี เอ๊ะไอความสวยงามมันอยู่ที่ตรงนี้เราจะทำให้มันมีนะครับ วันนี้เนี่ยของศูนย์บริการของเราเนี่ยเรานำเข้ามาต้องบอกว่านี่เลยอยู่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนี้แล้วเป็น daytime ตรงรุ่นนี่ฮะ daytime ตรงรุ่นของแท้แล้วใช้เป็น เอส เอ็ม ดี สองพันยี่สิบ นะครับมีความสว่าง bright อายุการใช้งาน สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีกล่อง control ควบคุมของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย ชุดสายไฟของเขาดูครับ ชุดสายไฟจะเป็นชุดปลั๊กเสียบ นี่ฮะ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เป็นปลั๊กเสียบ สายไฟดัดแปลงไม่มีนะครับ นี่ฮะ สายไฟของเขาจะเป็นแบบนี้เลย สายไฟนะครับ ชุดสายไฟของเขามาเป็นแบบนี้ทั้งชุดทั้งข้าง ที่บอกว่าตรงรุ่นก็เพราะว่านี่ครับ เมื่อเราถอดมาแล้วเนี่ยครับ ดูนะฮะด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตามรูตามเขี้ยวของเขานี่ครับ จะมีรูอยู่นะ เราก็ต้องดูว่ารูตรงเนี้ยมันเข้ากับตรงไหน นี่ครับ เราก็ต้องหารูก่อนนะครับ ว่าตรงเนี้ยมันคือเป็นเส้นเส้นไหนของตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อน แล้วก็มีสลับแล้วก็มีซ้ายขวาด้วย นี่นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นรูนี้ เป็นรูนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ นี่ ใส่เข้าไปในเขี้ยวรูเนี่ยครับ ของมันของเขาทำออกแบบมาเนี่ยครับ ให้ให้ตรงเขี้ยวรูตรงนี้นะครับ ด้านบนและด้านล่างเห็นไหมครับ ตรงรุ่น แล้วไฟเนี่ย มันก็จะส่องประกายส่องสะท้อนออกมานะครับ แล้วก็อันอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ เห็นครับว่ารูสังเกตนะครับ รูที่ใส่ Mustang ยึด Mustang อ่ะตัว วงจรแผงวงจรเนี่ยครับเป็นแผงวงจรตรงรุ่นแบบนี้ อ่าแล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายนะครับก็ใส่เข้าไปเข้าเขี้ยว เนี่ยครับทั้งหมดสามอันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นแผงวงจรที่ใส่เข้าไปเขี้ยวตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับไม่ใช่ตัวไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะครับแล้วมายัดใส่มันมีร้านแบบว่า เอามายัดใส่แบบว่า ย้อมแมวนะครับ ท่านผู้ชมที่ไปทำมาระวังนะมันมีร้านที่แบบเอาแบบเนี้ยไปยัดใส่แบบเนี้ยครับ ต้องขอเขาดูของก่อนนะครับถ้าเป็นของถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เลยนะครับไฟก็ไม่สว่างใช้เป็น daytime กลางวันไม่ได้ daytime คือลดไปสามสิบเปอร์เซ็นต์กลางวันก็คือให้คันหน้าเขาได้เห็นแสงไฟจะต้องส่องสว่างเม็ด เอส เอ็ม ดี แบบเนี้ยนะครับเหมือนพวกแต่งตกแต่งบ้านเนี่ยครับที่เป็นเส้นๆแบบเนี้ยแต่งไฟหน้าสิบล้อเนี่ยแต่งบ้านเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับสว่างไม่พอฉะนั้นของเราเนี่ยจะเป็นของแท้ ตรงรุ่น เอส เอ็ม ดี สองพันยี่สิบ นี่ฮะเม็ดเรียงกันอย่างนี้ทั้งหมดอ่าสองแถวต่อหนึ่งต่อหนึ่งเส้นนะครับจะเป็นแบบนี้แล้วเป็นตรงรุ่นอันนี้คือของตรงรุ่นเลยแสงไฟเขาก็จะสะท้อนออกมาตรงนี้ reflector นี้เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็ยังมีระบบเลี้ยวในตัวด้วยก็จะมีตัวตัวที่เป็นเลี้ยวกระพริบเป็นเลี้ยวแล้วก็เป็นเป็นเลี้ยววิ่งก็มีสองระบบสองรูปแบบทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบนี้แต่ที่สำคัญนะครับ มาดูกันนะครับที่ผมบอกแต่แรกนะครับการถอดโคมเนี่ยครับนอกจากเครื่องมือในการถอดประกอบด้านหลังเนี่ยของผมจะมีเครื่องถอดโคมนะครับแต่เครื่องถอดโคมอย่างเดียวไม่สามารถใช้การถอดโคมแบบนี้ได้นะครับที่อื่นนะครับจะมีการผ่าโคมด้านหลังแบบนี้ มีการผ่า ผ่าเละเลยนะครับเดี๋ยวดูนะฮะนี่คือถอดมาแล้วนะครับสภาพโคมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์นะครับไม่มีการผ่าง้างแงะเนี่ยครับร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์เลยที่อื่นใช้ผ่าเละเลยนะครับเห็นไหมครับว่าโคมถูกเปิดออกมาด้วยน้ำยาชนิดพิเศษนี่ เห็นไหมครับว่าไม่มีการผ่านะครับ ทุกรอบทุกด้านนะครับไม่มีการผ่าเละนะครับถอดออกมาตามเนื้อของเสื้อโคม ของและก็ฝาหน้าถูกแยกมาตามสัดส่วนของเขานะครับถอดออกมาได้แบบนี้แล้วประกบเข้าไปให้ได้แบบนี้เหมือนเดิมอันนี้คือเราอยากเน้นในเรื่องของงานให้ดูจริงๆนะครับว่างานการถอดโคมจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเอาละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะรู้ความเคลื่อนไหวในการติดตั้งของ Mustang เนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะพาไปชมใน อี พี ต่อๆไปหรือว่าใน อี พี นี้เดี๋ยวไปดูนะครับว่าความสวยงามจะอยู่ที่เท่าไหนความสวยงามจะอยู่อย่างไรนะครับความสวยงามจะเป็นอย่างไรนะครับใน อี พี นี้เดี๋ยวเราประกอบมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ครับเมื่อประกอบวงจร แอล อี ดี Mustang เข้าไปแล้วนะครับ มาดูนะความขาวและความสว่างต้องเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะของแท้และตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟเลี้ยวกัน ระบบไฟเลี้ยว จะเป็นเลี้ยวนี่ครับเลี้ยวสว่างมากๆแบบนี้นะครับ อ่า นี่อ่ะกระพริบไปเรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บกระพริบไปเรื่อยๆนี่ครับไฟเลี้ยว นะครับ คราวนี้พอเลี้ยวเนี่ยมันก็จะตัดมาเป็น daytime เหมือนเดิม สีขาวแบบนี้ นะครับนี่คือของตรงรุ่น นะครับนี่ นะครับ โอเคปิดไฟอ่านี่เลี้ยวแตะได้เลยเหรอ นี่เลี้ยวนะครับนี่เลี้ยว อ่าปล่อยเลี้ยวปุ๊บก็จะเป็น daytime สีขาวแบบนี้ นะครับ